เอาโอเคครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งฮะ เอาวันนี้มีคนถามว่าเราจะแชร์ลิงก์ Facebook แบบที่ไม่มีรูปยังไง ก็คือ ถ้าเกิดมันมีรูปใช่ไหมแบบอย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน เนี่ย ถ้าเกิดมีรูปใช่ไหม มีรูปเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ใช่ไหม กดแล้วก็คัดลอก แล้วก็มาวางอีกแท็บหนึ่ง เนี่ย เราก็ทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันเป็น ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ผมกดเข้าไปเนี่ย ผมกดเข้าไปก็จะไปเป็นลิงก์เลยใช่ไหม ไม่ยอมเป็น คือแบบไปอีกหน้าหนึ่งเลยอะ ไม่ยอมเป็นลิงก์ให้เราแชร์เหมือนที่มันเป็นรูป วิธีการง่ายมากฮะ เราก็กดไปที่เนี่ย เห็นไหม เห็นลูกศรอย่างงี้ไหม กดไปปุ๊บ มันจะมีฝังนะ ฝังโพสต์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ มันต้องเป็น M นะ มันต้องเป็น emblem อะไรสักอย่าง ถ้าเกิดมันไม่มี คือจำแม่งว่า จำว่ามันอยู่อันสุดท้ายก็พอ โอเค แล้วก็ เนี่ย เราจะได้ตรงนี้มาเนี่ย ก็กดคลิกขวา คัดลอก แล้วเราก็ต้องเปิดไอ้นี่นิดนึง นี่ Notepad ครับ Notepad หรืออะไรก็ได้ ก็คลิกขวาแล้วก็วางไป มันจะมีที่อยู่ลิงก์นะฮะ นี่ ตรงนี้ Copy ครับ Copy นะ แล้วก็วางครับ แล้ว Ctrl V ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะเป็นวิธีการโพสต์ลิงก์แล้ว ผมทำบ่อยๆนะ ใครเอาไปทำก็ได้ โอเค มีอะไรถามมาได้ฮะ